สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้ มาเกี่ยวข้าวนะครับให้รถเขามาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็กว่าจะหารถได้มาก็ โอ้ก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าคนที่เขาเกี่ยวข้าวก็มีเยอะเนาะอันนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรก็ หมดเยอะแล้วนะครับ คือว่ารถก็เริ่มจะมีว่างบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ปีนี้มีรถเกี่ยวข้าวมีเยอะมากเลยนะครับ มีเยอะมาก แต่ว่าไม่พอกันใช้นะครับ เพราะว่า แต่ละเจ้ามาก็ คือ ไม่มีใครสูญเสียในการสิ่งที่มีว่าน้ำท่วมอย่างนี้นู่นนะ คือว่าปีนี้น้ำไม่ได้ท่วมนะครับ ปีนี้ดีมาก อันนี้ครับ ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ให้รถเขาเกี่ยวข้าวได้แปลงหนึ่งแล้วครับ แปลงหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็นี่คือแปลงที่สองนู้นนาผมไปถึงนู้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ได้เยอะ ได้มากได้น้อยเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าปีนี้ก็ข้าวก็ใส่เมล็ดได้สวยนะแต่ผมปีนี้ผมไม่ค่อยได้ดู ข้าวดูน้ำดูป่าเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาแม่ไม่สบายนะครับผมก็ต้องดูแลแม่แล้วผมมาใส่ปุ๋ยก็ ใส่ช่วงแค่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าข้าวมันเริ่มแก่แล้วข้าวมัน ต้นมันแก่แล้วก็เริ่มเอาปุ๋ยแบบเอาปุ๋ยใส่หนักๆเลยครับ สี่ถุงปุ๋ยครับ ใส่อัดไปเลย ถ้าไม่ใส่เยอะขนาดนั้นข้าวมันก็คงจะไม่ฟื้นฟูขึ้นมาขนาดนี้นะครับ เสียงรถก็ดังมากเลยนะครับตอนนี้ก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ว่า รถเสียงที่มันดังไปหน่อยนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวมันก็ต้องเสียงดังแล้วนะ นะครับ ตอนเช้าผมว่าจะถ่ายวิดีโอที่ว่าผมทำเดินท่อน้ำประปาตรงที่ร่องปลูกผักที่อยู่บ้านหน้าอยู่หน้าบ้านแม่นะครับพอดีผมก็ยังไม่มีเวลาถ่ายนะครับยังไม่มีเวลาถ่ายคลิป ที่จะลง YouTube ให้ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามผมที่ได้ดูแล ได้ติดตามผมได้ดูผมนะครับได้ชมผมนะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปผมท่านใดที่ กดติดตามผมนี่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกด กระดิ่งแล้วก็ Subscribe แล้วก็ เผื่อแบบว่า จะได้แจ้งเตือนที่ว่าผมไปไหนมาไหนผมจะทำอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมที่ได้กดติดตามผมและท่านใดที่จะได้เข้ามาดูคลิปผมก็ จะได้เห็นนะครับ ที่ผมได้ ทำงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ละวันอะไรเงี้ยเนาะก็ จะได้เห็นคลิป จะได้แจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ผมก็จะขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ผมต้อง ดูสำรวจข้าวนะครับว่าตรงไหนตรงไหนที่เขาเกี่ยวไม่หมดผมก็ต้องไปเก็บเกี่ยวที่ ตรงที่มันเหลือนะครับนะครับ นะครับ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับครับ